สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบและวิดีโอรีวิวอีกแล้วนะคะทุกคน ใส่เลย หลอด กินมาม่าใช้หลอด
เอาน้ำล้างถ้วยมากิน
และวิดีโอรีวิววันนี้นะคะ โบมาพร้อมกับมาม่าชานมไข่มุก ซึ่งเป็นมาม่าที่ฮิตเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนาะช่วงเดือนธันวาคมนะคะโบก็เลยอยากลอง แล้วก็อยากเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามาม่าชานมไข่มุกมันจะเข้ากันไหมมาม่ากับชานมไข่มุก ส่วนตัวเราอ่ะเป็นคนที่ชอบกินชานมไข่มุกอยู่แล้ว ทุกคนเข้าใจปะแล้วมากินกับมาม่าอย่างเงี้ยมันจะมีรสชาติยังไง เออนั่นแหละ แล้ววันนี้โบก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกับโบเลยเนาะโอเค มาม่าตัวนี้นะคะ เขาชื่อว่า Spicy Mi Boba นะคะทุกคนเป็นมาม่าชานมไข่มุกที่กินได้สองแบบ ก็คือกินแบบร้อนปกติที่เรากินมาม่าครับ และก็แบบเย็นก็คือใส่น้ำแข็งนั่นเองนะคะทุกคน เราจะมาดูข้างในกันว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ มาเปิดกันเลย เออทุกคนตัวนี้เขาเป็นมาม่า เออเจ้าเดียวกันกับ เจ้าเดียวกันปะวะโบไม่แน่ใจอ่ะ เป็นก่อนหน้านี้มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นมาม่ามาเลเซียที่เป็นมาม่าเผ็ดมากๆอ่ะเออนั่นแหละ แล้วก็เขาได้ทำตัวนี้ออกมาอีกตัวนึงก็คือมาม่าชานมไข่มุก โบว่ามันต้องเป็นมาม่าที่หวานมากแน่ๆเลย เพราะว่ามันมีเผ็ดมากแล้วใช่ไหมอ่ะเปิดมาข้างในมันก็จะมีไข่มุก แล้วก็หลอด แล้วก็ส้อมนะคะ โบอ่ะชอบส้อมเขามากเลยตั้งแต่ที่โบรีวิวมาม่าเผ็ดตอนนั้นแล้วอะส้อมของเรามันจะเป็นส้อมแบบหักขึ้นใช่ไหมเออแต่ของเขาอะมันจะเป็นหักข้างเขาอย่างเงี้ยเออน่ารักดีนะอ่ะมีส้อมแล้วก็มีเครื่องปรุงมาม่านะคะทุกคน เปิดออก เปิดเข้ามาข้างในก็จะเป็นมาม่าอย่างเงี้ยเลยอะเออโอเค ทุกคนเราก็จะมาต้มมาม่ากันนะคะโบก็ได้แกะน้องนางทั้งสองกล่องแล้วเนาะก็มีหน้าตาอย่างนี้เหมือนกันโอเคเขาบอกว่าให้น้ำร้อนมันถึงขีดเขาจะมีปริมาณให้ตรงนี้นะคะ ที่เขาจะขีดเป็นเส้นยิกยักยิกยักไว้เออตรงนี้โอเค หลังจากที่เราใส่น้ำเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันนะคะทุกคนโบคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวสีแดงนะ มันน่าจะดูเผ็ดๆ โอ้อันนี้ของเขามันจะเป็น creamer ทุกคน เพราะว่าเขาเขียนว่า creamer หืม เป็นครีมกลิ่นนมนมอ่ะ เป็นผงนมนมอ่ะทุกคน ใส่ลงไปแล้วเด้อ มันจะเป็นยังไงวะ เดี๋ยวโบขอตัวไปปรุงก่อนทั้งสองถ้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวโบจะมารีวิวให้ดูเนาะระหว่างอันร้อนกับอันเย็นมันจะเป็นยังไงนะคะ
A few moments later.
เอาละค่ะทุกคน ระหว่างที่เรารอน้องนางคนนั้นให้มัน เย็น เราก็จะมาชิมตัวที่ร้อนก่อนเนาะ กินแบบ มาม่าปกติที่เรากินก่อนนะคะ ซึ่งกลิ่นตอนนี้นั้น กลิ่นที่เป็นกลิ่นที่แบบ หอมหวานมากเวอร์ เป็นกลิ่นแบบ มาม่าใส่นมอะ เราก็จะมาใส่ไข่มุกลงไป ไข่มุกเขาเป็นยังไงบ้าง เปื้อน ไข่มุกของเขาจะเป็น ไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอากาศบ้านเราร้อนหรือเปล่านะทุกคนร้านที่เขาขายอะ อากาศร้อนมันก็เลยละลาย ไข่มุกมันไม่เป็นเม็ดเลย มันคล้ายๆเป็น เจลลี่มากกว่า เจลเจลลี่เจลลี่ เจลลี่ เออ นั่นแหละ ในความที่แบบว่าเราชอบกินชานมไข่มุกอะแล้วเราเป็นแบบ เป็นติ่งไข่มุกอะเออ เราจะมาลองชิมว่าไข่มุกเขาจะเป็นยังไง ไม่มีรสชาติเลยนะ จืดมาก
ก็แป้ง จานไก่
ใส่ลงไปเลยนะครับทุกคน
ใส่ไข่มุกลงไปแล้วนะครับผม ใส่เลย เหมือนไข่ปลาคาเวียร์เหมือนกันนะเนี่ย คือไหม ไข่ปลาคาเวียร์สีทอง โอเค
และอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่เขาแถมมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นหลอด กินมาม่าใช้หลอด ยังไงวะงงง มีอะไรมาแล้วก็จะใช้ไปใส่ไปให้หมด นะคะ มันจะเป็นยังไงฮึ โอเคโบจะชิมแล้วล่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้โบด้วย ขอชิมน้ำก่อนนะ มันหวานอะ มันมีความหวานแล้วก็จะมีความเผ็ดปลายลิ้นอะ จะบอกว่าไงดีอะ งั้นขอชิมเส้นก่อนแล้วกันเนาะ เส้นมาม่าเหนียวแล้วก็นุ่มมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่า มันจะเป็น feel เหมือนแบบมาม่าที่เราใส่กะทิหรือเปล่า อย่างนั้นหรือเปล่าโบอธิบายรสชาติไม่ถูกอะ ถ้าจะบอกว่ามันเป็นกลิ่นหอมของนมมันก็ไม่ได้หอมอะมันมีความหวานเฉยๆอะทุกคน เออ และแบบ มันหวานช่วงที่เรากินเข้าไป สัมผัสลิ้นของเรารสแรกเราจะได้รสหวาน พอเราเคี้ยวไปสักพักอะมันจะเผ็ดที่ปลายลิ้นแล้วก็เพดานปากของเราอะจะบอกว่าอร่อยไหมมันก็ มันมันมันก็ใช้ได้นะ ไม่ไม่ถือกับว่ากินไม่ได้เลยอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าน้ำที่ ดูดขึ้นมาจากหลอดอะไม่ได้เลยอะ คือเวลากินกับมาม่ามันกินได้นะ แต่ว่าดูดน้ำขึ้นมากินอย่างเดียวอะ โบว่ามันไม่ได้อะ มันไม่ work กับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่แบบเย็นกันเลยนะคะ แบบเย็นนะคะ ทุกคนเขาแนะนำเราก็เอ่อต้มมาม่าเหมือนปกติที่เราต้มมาม่าครับ แบบใส่น้ำร้อนนั่นแหละ แต่ว่าเราจะมาเติมน้ำแข็งเพื่อให้มันเย็นนะคะ ทุกคน น้ำแข็งมาค่ะ ใส่ลงไปเลย เขามีบอกด้วยว่าปริมาณความเย็นแล้วแต่ความต้องการของเรานะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าโบคิดไปเองหรือเปล่านะทุกคน หรือสีตาโบเพี้ยนวะ พอใส่น้ำเย็นลงไปแล้วอะมันจะเป็นสีชานมมากขึ้นอะมันจะออกเป็นสีชมสีชม สีส้มๆอะสีส้มเหมือนสีชานมอะมากกว่าแบบร้อนนะทุกคน ในกล้องจะเห็นไหม อ่ะ เราจะมาชิมกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน มีหลอด กินมาม่าแบบใช้หลอด อีหยังวะ ชิมแล้วนะ เดี๋ยวชิมเส้นก่อน ไข่มุกอยู่ไหน น้องนางไข่มุก โบรู้สึกว่ามากินแบบเย็นอะมันรสชาติดีขึ้นนะทุกคน อ่ะ เอา texture ที่เป็นเส้นก่อนแล้วกัน มันอารมณ์คล้ายๆเรากิน หมี่เย็นอะทุกคน อืม อารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็เวลาเคี้ยวเส้นเข้าไปอะมันจะได้กลิ่นของ ชานมติดขึ้นมามากกว่าแบบร้อน แล้วมันจะไม่ค่อยเผ็ดมาก แล้วก็ texture ตรงที่เป็นน้ำที่เราดูดขึ้นมาใช่ไหม เมื่อกี้ที่โบดูดขึ้นมามันก็จะมีไข่มุกติดขึ้นมาด้วยเนาะ มันจะได้กลิ่นหอมของชานมไข่มุก เหมือนที่เรากินชานมไข่มุกแบบ ปกติอะแต่ก็ไม่ได้ปกติขนาดนั้นนะทุกคน เออ มันก็จะได้แบบว่า เออ texture เหมือนเรากินชานมไข่มุกอะ มันดีขึ้นนะโบรู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าแบบร้อนอะรสเผ็ดมันจะน้อยลง แต่ว่าฟังจากที่โบรีวิว อาจจะแบบว่า เออ รสชาติปากโบอาจจะเพี้ยนหรือเปล่า เดี๋ยวโบจะให้พี่บอมลองมาชิมดูเนาะว่าจะคิดเหมือนโบหรือเปล่านะคะทุกคนป่ะเบิกตัวพี่บอมค่ะ เชิญค่ะ
ให้ชิมตัวไหนก่อน
คุณคุณแล้วแต่คุณเลือกเลยค่ะ คุณจะกินแบบร้อนหรือแบบเย็นก่อนปะ
กินแบบร้อนก่อน
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหายร้อน ใครเป็นคนคิดคนทำ
ตอนที่กินมาม่าเผ็ดวันตอนนั้นอะเราก็ทำ challenge กันนะคะทุกคน ซึ่งโบชนะใช่ไหม
ไม่รู้ ไปดูเอา
ไข่มุกนะคะ ไข่ไข่ปลาคาเวียร์ เป็นไง
หวานปลาแรมปลาแรมนะ
หวานเหรอโบว่ามันจืดนะ
หวานแล้วมันหวานแล้วมันสงสัยมันดูดเริ่มดูดน้ำ
เหรอ เราให้เธอชิมมาม่าเราไม่ให้เธอชิมไข่มุก อร่อยไหมอะถ้าให้ความอร่อยอร่อยปะ
เดี๋ยวต้องต้องเทียบกันก่อน
โอเค ต่อไปเป็นแบบเย็นนะคะทุกคน
นี้ อืม ไข่มุกมีรสชาติเหมือนกัน อืม
ดูดเลย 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 ดูดเลย
มีความ อันนี้มีความเหมือนมาม่านิดๆ อันนี้พอใส่น้ำแข็งเข้าไปก็ เหมือนชาไข่มุก
ใช่ไหม มันจะหวานเนาะ
อืม
แต่อันนี้มันจะมีความเผ็ดเนาะ มันร้อนอะ
อืม แล้วเส้น หวานปลาแรมปลาแรมเหมือนกัน
อืม
ต่างกันแค่ มีความเย็น
อ่ะถ้าให้เธอเลือกระหว่างสองอันเนี้ย เธอชอบกินแบบร้อนหรือแบบเย็นมากกว่ากัน
เอาแบบร้อนดีกว่าเพราะเราเพราะเราซื้อมาม่ามากิน
แบบร้อน
แต่ความอยากอยากได้ความมีไข่มุก ชาไข่มุกจริงๆต้องกินแบบเย็น
โอเค แต่ว่าโบอะชอบแบบเย็นมากกว่านะคะทุกคน พี่วอมจะชอบแบบร้อนมากกว่าเนาะ ไปออกไปหมดหน้าที่แล้วค่ะ
เอา
เห็นไหมล่ะทุกคนระหว่างลิ้นโบกับลิ้นพี่วอมอ่ะก็ยังมีความแบบว่าแตกต่างกัน อันนี้มันก็แล้วแต่รสชาติของแต่ละคนที่ชอบเนาะว่าชอบกินแบบไหน ก็ถ้าอยากลองก็ทุกคนไปหาซื้อมาลองกันได้นะคะ มาม่ารสชาติแปลกๆ
อย่าหาทำ
<laughs> ไม่ก็เผื่อบอกว่าเออยังมีใครแบบว่าเออเห็นแล้วมันน่าทานโบเห็นโบก็ยังบอกว่ามันน่าทานนะเออมันมันสีสันสวยงามดีอ่ะมันน่ากินอ่ะแพคเกจจิ้งมันอ่ะเออนั่นแหละใครอยากลองทานดูก็ไปสั่งมาสั่งซื้อมากินกันได้นะคะทุกคนใน Shopee Lazada ก็มีขายเนาะ
อยากลองของแปลกให้จัด
เอออยากลองของแปลกเขาทำแปลกจริงๆว่ะมาม่ามาเลเซียเนี่ยตั้งแต่ Ghost Pepper แล้วอะแต่ Ghost Pepper สุดจริงทุกคนเป็นมาม่าเผ็ดที่แบบว่าเผ็ดมาก คือแบบน้ำหูน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันเผ็ดขนาดไหนย้อนไปดูคลิปเก่าของโบได้นะคะ Ghost Pepper นะคะทุกคน
โซดา
สำหรับคลิปรีวิววันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปรีวิวหน้าโบจะมารีวิวอะไรให้ดูของจะแปลกขนาดไหนหรือว่าเพื่อนๆอยากให้โบรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกโบได้นะคะเดี๋ยวโบจะไปตามหาซื้อมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย